สวัสดีค่ะ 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 เจ้าหวีนี่หวีของฉันเอง <laughs> ถ้าแกใช้หวีแกต้องหัดล้างหวีเช็ดหวี ข้อดีของสำลีเปียกรู้ป่ะ พอแกมีสำลีเปียกฉันก็เอางี้ดีกว่า ฉันคิดไว้ว่า ฉันจะซื้อหลายๆยี่ห้อ <laughs> มีคนบอกฉันมาทางเสียง <laughs> ซื้อหลายๆยี่ห้อจะได้ไม่ใช้ฟุ่มเฟือยเช่นยี่ห้อไหนที่เราไม่ชอบกินไหน ไม่ชอบเราก็จะใช้แบบว่าประหยัดประหยัดจริงๆแล้วฉันใช้สำลี แบบประหยัดแต่ฉันจำเป็นต้องใช้ ฉันถึงจะหยิบมาใช้แต่ฉันต้องซื้อตุนเป็นเรื่องปกติฉันโรคจิต <laughs> ฉันจะซื้อแบบนี้เพราะว่าอีพอใหญ่อะอีดอกทองกะลี <laughs> ด่ามันอีอ่ะ อีฉันต่ำ <laughs> มันต่ำจริง <laughs> ถ้ามึงไม่ต่ำมึงต้องมีอย่างกู <laughs> นั่นดิอีต่ำ <laughs> อีเหลงช่วยระยำสมหน้ามองเทพอยู่ปทุมมันก็น้ำท่วมไง <laughs> เฮ้อสมหน้า แบบว่าเกลียดมันเขาจะปะล่ะ มาเรียนคณะนิเทศ ทุเรศฝ่ายการแสดงอะไรไม่รู้จะเหยียบมัน กูก็จะเหยียบมึงเหมือนกัน <laughs> เห็นจะบอกว่าอะไรวะ ฉันจะซื้อไม่ว่าฉันไม่เอาถ้าฉันซื้อเงินฉันจะหมดนะฉันซื้อมาพอดีเขาจะบล่ะทำไมต้องพูดด้วยวะไม่ใช่ฉันต้องพูดเพราะว่าฉันรู้ว่ามีคนฟังฉันอยู่เว้ย จะบล่ะ ฉันแบบว่าเสื้อผ้าฉันอยากได้กางเกงสีฟ้านั้นอะแต่เป็นขายาวไว้ใส่ใช่ป่ะแล้วก็เสื้อฉันจะไปดูเสื้อที่ยี่ห้อข้างบนแกฉันจะบอกข้อแตกต่างให้ตรงๆเลยนะมันจะมีชั้น2ร้านขายเสื้อผ้าคนอ้วน ร้านขายเสื้อผ้าคนอ้วนใช่ป่ะเสร็จปั๊บพอร้านนั้นอะแค่กางเกงธรรมดาแบบกางเกงแบบเนี้ยถ้าตัดเย็บมาหนาๆคนอ้วนจะใส่กางเกงหนาๆไม่ได้นะต้องใส่บางๆแบบเนี้ยคือมันจะดูเป็นผ้าดีบางเป็นไม่ใช่บางคือผ้าดีใส่ดูดีเหมือนโรงเรียนซันตาครูซเลยแบบเนี้ยผ้าดีๆอะแต่ต้องไม่หนาถ้าหนาจะใส่แล้วอึดอัดเสื้อด้วยเสื้ออย่างเงี้ยราคา200 300โปโลเฮียอะไรแบบเนี้ยก็ยังหนานะยังดูไม่ดีนะคือคนพวกนี้น่าจะอยู่ในแอร์ไงแต่ฉันว่าฉันก็ยังไม่เหมาะนะเว้ย แล้วก็มี เนี่ยฉันจะไปดูเสื้อชั้น3ฉันนั้นมันจะมีเสื้อยี่ห้อหนึ่งที่ฉันชอบมากเลยเว้ยเป็นเสื้อที่ใส่สบายมากเหมือนในตัวเนี้ยที่ใส่มาเนี่ยอันเนี้ยยี่ห้อนะอ่ะเนี้ย อันเนี้ยยี่ห้ออะไรวะ เอาตึงดูก่อน นึงดูก่อน ฉันจะบอกว่าคนอ้วนใส่เสื้อยืดอะถ้าใส่แบบกากๆไม่สวยเลยวะ นั่นดิ ไอ้ห่า S E S P ESP ฉันจะไปดูเบอร์ XL ที่มันเป็นขอบเขียวอะใส่แล้วสบายเป็นยี่ห้อเนี้ยฉันบอกตรงนะถ้าฉันมีตังค์ฉันจะซื้อยี่ห้อนี้ตุนเลยเว้ยเสื้อยืดอะทำไมเป็นยี่ห้อฉันจะแนะนำข้าราชการปะไม่ฉันจะแนะนำพวกแกเลยโดยตรงเลยเพราะว่าฉันว่าถ้าแกจะใส่เสื้อยืดสีขาวอยู่บ้านอะเพื่อเสริมสร้างบุคลิกภาพเพื่อแกใส่ชุดทำงานสีขาวก็ต้องสะอาดอยู่แล้วไม่งั้นเลอะง่ายแกก็ซักยากใช่ปะล่ะเนี่ยแกก็ใส่สี ESP ฮะเป็นยี่ห้อที่ใส่แล้วสบายที่สุดนะเสื้อผ้าบนห้างราคาถ้าปกติ500ใช่ปะเซลล์ก็เหลือ300 340 280 ฉันจะไม่ซื้อยี่ห้ออื่นอีกเลยเพราะฉันลองมาแล้วไอ้ร้านที่ฉันบอกว่าชั้นสองที่ฉันถ่ายด่วนว่าเฮ้ยร้านนี้ก็มีเสื้อผ้าคนอ้วนว่ะใส่มาไม่สวยเลยว่ะไม่สวยเลยอ่ะคนอ้วนถ้าเลือกแบบว่าเสื้อผ้าเนื้อผ้าจับแบบนี้เหมือนกันเลยนะแต่ซักมาใส่เสือกไม่เหมือนกันพูดจริงๆจากใจฉันไม่เอาทุเรศ <laughs> ไม่ใช่หมายถึงบีนะ <laughs> ไม่ใช่กูไม่ได้ด่ามึงคือหมายถึงน่ะ ดีอยากได้อีกจะเพื่อนไปดู ไปเดินช้อปปิ้ง <laughs> วันนี้มีตลาดนั้นนะเว้ยใน10 โมงฉันจะมานั่งสอนกับเพื่อนนะเพื่อนฉันอยู่ปะวะ จริงๆฉันอยากซื้อเลยแต่ว่าฉันแต่ราคาต่างกันเยอะฉันรอดีกว่ารอมาส่งดีกว่าเพชรไอ้ร้านเพชรอะที่ในเว็บฉันอยากได้เหมือนกันฉันจะไม่โอนค่าหมาด้วย <laughs>